ท่าผสม สองร้อย เมตรหญิง แคทอยู่ลูกที่หกครับ ไปแล้ว ท่าแรกเป็นท่าผีเสื้อ อ่า พุ่งดี พุ่งดี แคทพุ่งดีลูก เออ ไว้พุ่งดี ไป พลังไข่ต้ม อ่า ยัง ยัง ยังเกาะกลุ่มหัวแถวอยู่เนาะ อ่ะ ไปลูก โอเค เอาห้าสิบเมตรแรกเปลี่ยนท่า กลับตัว โอเค
ประชาสัมพันธ์นะครับ
เป็นกันเชียง ท่านี้แคทน่าจะทำเวลาได้ดีนะเพราะเป็นท่าถนัดแคท
ประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้เหรียญรางวัลหมดนะครับ ขอให้สโมสรรวบรวมรายชื่อนักกีฬาที่ยังไม่ได้รับเหรียญนะครับ พร้อมกับที่อยู่ที่ต้องการจัดส่งนะครับ ทางคณะผู้จัดแข่งจะทำการส่งเหรียญไปให้ในภายหลังนะครับ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เหรียญรางวัลหมดนะครับ
อ่า ยังอยู่ในกลุ่มนำอยู่ลูก
ขอให้ทุกสโมสรรวบรวมรายชื่อนักกีฬาที่ยังไม่ได้เหรียญนะครับ พร้อมกับที่อยู่ที่ต้องการจัดส่งนะครับ ทางคณะผู้จัดแข่งจะทำการส่งไปให้ในภายหลังนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณและขออภัยมากๆเลยนะครับ
โอเค อ่า เข้าร้อยเมตรแล้ว กลับตัว เปลี่ยนท่าเป็น อบอบกบ อ่าเนี้ย ไม่ค่อยหนัด <laughs> อ่าแต่ยังทำไม่ดี ทำได้ดีอยู่ ทำไม่ดี ทำไม่ดีอยู่ ส่วนคนนำ อ่า คนนำเนี่ยเข้า ร้อยห้าสิบ เมตรแล้ว คนนำ ลูกสอง อ่า ลูกสอง คนนำกลับตัวแล้ว เป็นฟรีสไตล์
เรียกรับรายงานตัวนักกีฬาในรายการที่ สามหนึ่งสาม
อ่าลูกสามกลับตัว
ผลัดผสม สี่คูณห้าสิบ เมตร มิกชุดที่สอง
อ่า ต่อไปแคทลูกหก กลับตัวลูก เปลี่ยนท่ามา
รายการที่ สามหนึ่งสาม
ห้าสิบเมตรสุดท้าย
ผลัดผสมสี่คูณห้าสิบ
เต็มเหนียว
เมตร มิกชุดที่สอง
จ้วง
รายงานตัวในเวลานี้ครับ
จ้วงเลยลูก อันนี้ผู้นำที่หนึ่ง น่าจะเข้า น่าจะเรียบร้อยแล้ว ลูกสองนี่ครับ โอเค นี่ที่สองครับอยู่ลู่สาม
Attention please, event three one three.
ส่วนแคทลู่หกอ่ะมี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 นี่นี่
Four by hundred meter
ลู่แปดเร่งตามอยู่
medley relay, heat two
มาดูดิพลังไข่ต้มช่วยได้ไหม
will start to three point one now.
สู้ลูก เร่งเข้าลูกแคทเร่งเข้าเร่งเข้าเร่งเข้า โอเค แคทลู่หก สามนาทีสิบแปดวิจุดสองเก้าสามจุดหนึ่งแปดจุดสองเก้าครับ เยี่ยมมากลูก